ต่อไปเราก็แค่นำปุ่มทั้งหมดนี้นะครับ ไปวางในช่องนี้เห็นไหมเนี่ยผมลากตัวแรกก่อน ถ้ามันใหญ่ไปเนี่ย โปรแกรมจะขยับให้เนาะโอเค เราลากลงไปเลยเนาะ ลงไปในเซลล์ตามนี้ เดี๋ยวนะ รู้สึกจะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาซ่อนตัว text นะ เพราะมันใหญ่ไป อ่าลากให้ครบก่อน ลากให้ลงมาตามช่องเนี่ยนะครับแบบนี้ อ่า เมื่อครบแล้วปรับ property ให้มันเป็น fill เลือกทั้ง สี่ ปุ่ม แล้ว property dock dock เป็น fill ตรง fill fill ตรงกลางนี้ให้เขาขยับเต็มนะครับผม ต่อไปผมรู้สึกว่า text นี้อาจจะ ข้อความ text อาจจะไม่ต้องใช้เนาะ text เดี๋ยวเรามีตัวนี้ไหมให้สามารถเลือกหรือว่าเราจะอาจจะต้องลบข้อความออกนะ ข้อความ text เนี่ย เราใช้ไอคอนแทนเนาะเมื่อกี้ ให้เราทำการ add ไอคอนเข้ามาเนาะเนี่ยตรงไอคอน นี่เรากดตรงนี้สามเหลี่ยมนะครับ เราดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ เราก็ import เข้ามาเลยนะไอคอนที่ผมแนะนำให้โหลดตั้งแต่ต้นเนี่ย ปุ่มนี้ใช่ไหม first previous ก็คือ navigate before แล้วก็ปุ่ม next navigate next แล้วก็สุดท้ายเป็น last อ่าสี่ปุ่มใช่ไหม กด open ไปเลยทั้ง สี่ อันเออทั้ง สี่ ไอคอน เราก็เลือกสำหรับปุ่ม first ก่อน ก็คือตัว first page ตัวนี้นะครับ อ่า จากนั้น รู้สึกว่า ข้อความก็จะหายไปเราเราแนะนำให้ลบ text ออกแบบนี้ อ่า เพื่อที่จะให้มันไม่เบียดกันเนาะ ต่อไปปุ่ม last อ่าผมมาที่ปุ่ม last ผมลบข้อความ text ออก แล้วก็เพิ่มไอคอนมา ไอคอน last page โอเคปึ๊บ ต่อไป first อ่า previous ผมลบ text ออกก่อน แล้วก็เลือกไอคอน เป็น navigate before นะครับ ชื่อไอคอน อ่า ต่อไป next ผมลบ text ออก ผมเปลี่ยนเป็นไอคอนแทน ไอคอนชื่อ navigate next นะ เรียบร้อย เห็นไหมครับเนี่ย เหลือตัวนี้ ตัวสุดท้าย โทเอ่อ น่าจะเป็นเพจใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง เดี๋ยวไปดูต้นฉบับดีกว่า ว่าปรับแต่งยังไงบ้างนะ ตรงนี้ ตรงนี้ auto size อันนี้ต้นฉบับนะ auto size เป็น false นะครับ แล้วก็ปรับ dock เป็น fill นะครับ แล้วก็ในส่วนของ text align เป็น middle center เห็นไหม text ก็เป็นศูนย์ทับศูนย์อ่า เป็น page status label ผม copy ไปเลย อ่ะ สุดท้ายแล้ว ตั้งชื่อเลยนะครับ page status label Auto Size เป็นอะไรเมื่อกี้ เป็น false เราจะปรับขนาดเอง ข้อความบน label เป็นศูนย์ทับศูนย์ ศูนย์ตัวหน้าเป็นหน้าปัจจุบัน ศูนย์ตัวท้ายเป็นจากจำนวนหน้าทั้งหมดนะ total page ครับ ต่อไป text align เป็นอะไรเมื่อกี้ middle center นะ จัดให้อยู่ตรงกลาง แต่เราปรับให้ตัว label ตัวนี้ขยายตามเซลล์ใน table layout panel ทำอะไรก็ไปที่ dock ใช่ไหม dock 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 ตัวนี้ ปรับเป็นอะไร fill เต็มเลยเห็นไหม auto นะครับ ทีนี้มาดูซินะครับ ในส่วนของ location ตัวนี้เราปรับให้มันสวยงามเนาะตัวนี้